โอเคทุกคนกลับมากับช่อง Pipung Khunpee ครับผมแล้วก็วันนี้ฮะเราจะมาเล่นโหมด unrank กันฮะปกติผมจะเล่นแต่โหมด rank เนาะวันนี้มาเล่น unrank มั้งฮะโหมดแบบว่าเพื่อความบันเทิงล้วนๆเลยครับผมเป็นโหมดที่ไม่ใช่กด rank ฮะถ้าถ้าเป็นเกมอื่นถ้าเป็นอย่างเช่น อาร์ โอ วี อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีโหมดธรรมดากับโหมดกด rank ใช่ไหมอันเนี้ยผมจะเล่นโหมดธรรมดามั้งครับผมมี Battle Royale Distance ฮะอ่ะผมเข้ามาเลยแล้วกันโหมดนี้มันจะมีผู้เล่นประมาณสิบคนแล้วก็เขาก็จะคัดผู้เล่นที่กดใกล้ที่สุดเก้าคนแรกไปในรอบต่อไปฮะคือคัดคนที่กดไกลที่สุดออกไปทีละรอบทีละรอบเนาะจนถึงรอบสุดท้ายฮะใครอยู่รอบสุดท้ายก็จะเป็นผู้ชนะไปก็คือแนว Battle Royale ครับผมอ่าเรามาดูกันฮะอันนี้คือเล่นชิวๆครับผมเราก็มาดูกันว่าจะได้ที่เท่าไหร่อันนี้ลงมาในที่แรกฮะอันนี้เป็นกล้อง Gen สองนะดูจากเบอร์ข้างล่างได้ครับผม stop วางอยู่ทางขวาแสดงว่านี่ขับรถเลนขวาแน่นอนอาจจะต้องเดินไปดูข้างนอกก่อนจะเดินออกถึงข้างนอกไหมอ่าอาจจะไม่ถึงข้างนอกเนาะคือผมเห็นเสาไฟแล้วมันคือเสาไฟของกรีซฮะแต่เพื่อความแน่ใจเนี่ยถ้าใครถ้าใครเดินออกมาเห็นตัวอักษรแบบนี้ก็รู้เลยครับผมว่าเป็นกรีซแน่นอนก็อาจจะกดที่ เอ เท นะดูสิเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ตอนนี้อยู่อันดับที่สี่เนาะคือจริงๆเราสามารถกดได้ประมาณสามรอบฮะอันนี้เรากดไปแล้วรอบหนึ่งเรากดได้อีกสองรอบฮะเนี่ยไอเหรียญไอเหรียญตรงนี้คือเหรียญในการกดได้นะคือผมสามารถกดได้อีกรอบหนึ่งอาจจะกดที่ตรงนี้เออเวลากดรอบหนึ่งมันก็จะมี cooldown ฮะว่าแบบกดได้อีกครั้งหนึ่งตอนอีกกี่วินาทีอะไรอย่างนี้ครับผมอันนี้ผมว่าอยู่ที่หนึ่งแล้วเนาะแต่ว่าไม่ต้องไม่จำเป็นต้องอยู่ที่หนึ่งก็ได้ฮะแค่ไม่อยู่ที่สุดท้ายของแต่ละรอบครับผมเรามาดูซิอันเนี้ยส่วนใหญ่กดที่ เอ เท เนาะแต่ผมว่าถ้าเขาถ้าเขารู้ว่ากดได้หลายรอบอะเขาก็น่าจะกดกดที่เมืองข้างบนใช่ไหมอาจจะไม่รู้ว่ากดได้หลายรอบแล้วก็ถ้ายิ่งกดใกล้ฮะเราก็จะได้จำนวนเกสที่ที่ใช้ได้ในตาต่อไปมาเพิ่มเนาะอย่างรอบเมื่อกี้ผมกดไปสองรอบใช่ไหมแต่ได้มาเพิ่มสามเกสฮะเพราะกดได้ใกล้แบบใกล้เลยอันนี้บราซิลเนาะหลังป้ายสีดำใช้ภาษาแบบนี้ภาษาโปรตุเกสนะ <laughs> ที่บอกภาษาแบบนี้แล้วก็อันนี้ยังไม่เจออะไรเลยดูทรงต้นไม้กันต้นไม้เนี่ยต้นไม้มันคล้ายแถบนี้ผมจิ้มไปก่อนแล้วกันอืมตอนนี้อยู่ที่หนึ่งแต่มันสามารถกดได้หลายรอบอะคือถ้าผมถ้าผมแบบล่วงมันลงมาอยู่บรรทัดล่างสุดอะไรอย่างนี้ผมก็อาจจะกดเกสที่สองเกสที่สามครับผมมันคล้ายไหมหรือมันมันมันคือแถบนี้อ่ะผมลองดูสิสรุปอยู่มาลันฮาว ลองดูฮะผมจิ้มจากต้นไม้ล้วนๆเลย โอ้ไปอยู่ที่โกอาสก็ผมคิดไม่ถึง เออ top สามกดเยื้องตรงนี้ กดเยื้องป่าแอมะซอน ก็ make sense นะต้นไม้มันคล้ายมากเลยเนาะ สรุปไปอยู่ตรงกลางฮะใครกดตรงกลางนี่อาจจะใกล้สุด อันนี้เจอป้าย give way สีแดงครับผมเป็นนิวซีแลนด์ฮะอ่าแล้วก็ป้ายสีเขียวป้ายบอกทางสีเขียวพบในเวลลิงตันนะ คือเมืองหลวงของนิวซีแลนด์เนี่ยตรงนี้ อันนี้อาจจะใกล้สุดแล้วแต่ว่าถ้าถ้าคนเดินลงมาแล้วเจอแยกแล้วก็เจอป้าย บอกทางสีเขียวครับผมก็จะรู้เลยว่าเป็น เมืองหลวงของนิวซีแลนด์แน่นอนเพราะว่ามีแค่เมืองเดียวเนาะที่ใช้ป้ายบอกทางแบบนี้ในนิวซีแลนด์ ก็ อันนี้อาจจะไม่ต้อง guess มากอะ <laughs> guess แค่ทีเดียวพอครับผม ลองลองเดินไปดูอย่างอื่นนะนิวซีแลนด์ขับรถเลนซ้ายเนาะ ไอฝั่งพวงมาลัยของรถยนต์เนี่ยมันช่วยเราได้เยอะมากครับผมถ้าเรารู้ว่าขับรถเลนซ้าย เราจะไม่กดประเทศแบบอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยไม่กดแบบแถบยุโรปเยอรมันโปแลนด์อะไรอย่างเงี้ยอาจจะกดแบบ ประเทศที่ขับเลนซ้ายจริงๆก็มีหลายประเทศอยู่ครับผม อ่ะมันมันตัด choice ให้เราได้ฮะเรามาดูกัน มีใครกดเวลลิงตันไหมเนี่ย เนี่ยมีผมกดเวลลิงตันคนเดียวฮะเฮ้ยมีมีคนหนึ่งกดใกล้ๆเวลลิงตัน เนี่ย โหดนะเนี่ยรู้เหมือนกันนะ มากันที่ รอบเท่าไหร่ไม่รู้รอบสามครับผมเพราะว่าคนตกรอบไปแล้วสามคน ตอนนี้ผมมาที่ยุโรปฮะขับรถเลนขวาอาจจะดูตรงนี้สิ เอออาจจะไม่ช่วยอะไรตรงนั้น <laughs> ป้ายข้ามทางม้าลายเป็นเส้นปะสองเส้นมีอะไรบ้างนะออสเตรียเบลเยียมเป็นไปได้ที่เป็นออสเตรียนะ ดูจากทรงบ้านเนี่ย อาจจะเป็นประเทศอื่นขอลองเดินไปดูกัน นี่ภาษาอะไรเนี่ย ย้อนกลับมาสิ อืมภาษาเยอรมันไหม ภาษาเยอรมันเนาะก็อันนี้มี .at ก็ออสเตรียครับผม อ่ะผมจิ้มเมืองหลวงแล้วกัน ออสเตรีย ออสเตรียถ้าถ้าลงมาที่ออสเตรียตรงที่เรียบๆมันจะเป็นตรงเนี่ยตรงขอบเมืองใหญ่ๆตรงเนี้ยส่วนตรงกลางไปทางด้านซ้ายครับผมจะเป็นแนวเทือกเขาแอลป์ ตรงนี้ก็เราอาจจะไม่กดเนาะ คงไม่มีใครกดตรงนี้เนาะอาจจะกดแบบสักแถบ สักแถบหนึ่งอะ ดูสิมีใครกดตรงไหนมั้ง นี่ไง มีคนกดเมืองข้างล่างนะกราสกับเวียนนา ไม่มีใครกดที่ลินส์เลย ก็โอเคครับผม ส่วนมากกดที่เยอรมันก็อืมมันเข้าใจได้ฮะเจอภาษาเยอรมันน่ะ ใช่ไหม รอบนี้นี่รอบนี้จะยากฮะคือ เราลงมาเจอรถสีดำแล้วก็รถโฟบาร์แบบนี้เนาะ มันมันอยู่ในเกาะนี้ฮะคือ ผมไม่รู้ว่าใครจะเล่นบ่อยจนถึงขนาดที่ว่าจำเกาะเกาะนี้ได้เลยหรือเปล่าแต่ถ้า ถ้า จำได้ก็ก็ง่ายเลยฮะ แล้วเกาะนี้มันใช้รถสีดำโฟบาร์ถ่ายเนาะ นี่ไงคนคนอีกคนที่กดไปห่างตั้ง เก้าร้อยห้าสิบ กิโลฮะอาจจะแบบ ตำแหน่งนี้อาจจะ specific specific เกินไป แต่ผมก็กดเมืองหลวงเขาเนาะ เนี่ยตรงเนี้ย ถนนวงแหวนเขา ถนนริงถนนริงถ้าสมมติใครเดินไปเจอป้ายเนาะ ผมคงไม่เดาหรอกว่าตรงนี้อยู่ที่ไหนของเกาะฮะผมจิ้มตรงกลางอย่างเดียวฮะ <laughs> อ่ะเราเรามารอดูกัน ชึบเขาไปจิ้มที่ไหนกันเนี่ย โอ้ที่เม็กซิโกโคลัมเบียเปรูครับผม แล้วก็มีที่แอฟริกาด้วย อืมก็เข้าใจได้ฮะจากต้นไม้มันเห็นแค่ต้นไม้อย่างเดียวเนาะ อันนี้รถมีเสา เสาวงกลมทะเบียนสีเหลืองโคลัมเบียครับผม โคลัมเบียก็ประเทศ ประเทศใหญ่อยู่นะใช่ไหม อาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่า พอมีเป็นไปได้อะ พอเป็นไปได้ที่จะมีคนกดใกล้ฮะ ผมเหลือ guess เยอะเลยเนี่ยสาม guess บางคนคือใช้ guess ไปแบบในรอบก่อนๆหมดแล้วแล้วก็ทายไกลฮะเลยไม่ได้ guess คืนมา ชืบ โอ้มีคนกดไปแล้วอะเดี๋ยวนะนี่อะไรอ๋อเสาเสาเมดิลีน ใช่ไหม เสาเมดิลีนเอ้ยไม่ใช่ดิ ถ้าถ้าเป็นเมดิลีนอะสีเหลืองมันจะยาวฮะ แต่ว่าอันนี้เหมือนจะมีสีเหลืองข้างล่างด้วยนะ อาจจะไม่ใช่เมดิลีนแต่ว่าผมอยู่ใกล้สุดเลย เนี่ยมันไม่ใช่เสาเมดิลีนนะ อืมแต่ผมกดมาเมดิลีน เขากดโคลอมเบียหมดเลยครับผม โอ้ตรงนี้ คนนี้ไปกดทางตะวันออกของเทือกเขาแอนดีสซึ่งแถบนี้มันไม่ค่อยมีเมืองไง คือเขากดถูกประเทศแล้วฮะแต่ตรงนั้นมันไม่ค่อยมีเมือง เลยแย่เลย อุ้ยรอบนี้ก็เหมือนจะแย่อินโดฮะ หาชื่อชื่ออะไรกัน อ่าแย่ไหมผมว่าแย่แล้วนะ ดูดิ อินอินโดมันยากครับผมตรงที่จะกดให้ถูกก่อนเนี่ยแหละฮะแต่ว่า อันนี้รู้เนาะเอาโฆษณา Free Fire เอ่อ ดูนี้สิ นี่เขียนอะไรไหมเนี่ย ไม่เนาะ ศูนย์สาม ศูนย์สามนี่ป่ะสวย สวยฮะ ศูนย์สามเฮ้ยเดี๋ยว หรือศูนย์สามคือนี่อ่ะผมผมผมจิ้มเผื่อสองอันเลยโอ้ใช่ มันศูนย์สองเริ่มนี้ไหมแล้วก็วนมาอย่างนี้ใช่ไหมมันมันวนอย่างนี้ป่ะ ถูกปะโอ้ถูก <laughs> ถูกนะ เคยจำ area code อยู่มันมันมันน่าจะวนอย่างนี้ เริ่มจากศูนย์สองใช่ไหมศูนย์สามศูนย์สี่ชืบวนมา ไปจบที่ศูนย์แปดตรงนี้มั้งถ้าจะไม่ผิดนะ อะลองลองรอบนี้ต่อฮะ เนี่ยสติกเกอร์โค้งแบบนี้ครับผมพบได้ในรอบๆจังหวัดรอบๆเนี่ยเมืองนาโกย่านี่ฮะผมอาจจะจิ้มตรงกลางกัน ผมไม่รู้ใครใครแบบใครในล็อบบี้รู้หรือเปล่าถ้ารู้อาจจะกดใกล้เลยฮะ เนี่ยมีคนรู้ด้วยเนาะ เนี่ยสติกเกอร์โค้งแบบนี้ฮะพบได้จังหวัดรอบๆนาโกย่า อันนี้ถ้าสมมติรู้ทั้งสามคนเนี่ย อาจจะต้องเดินไปหาป้ายเพื่อเพื่อทำให้มันใกล้ขึ้นเนาะ ฟุกุเดะ กับอิวาตะครับผม เอ่อค่อยๆไล่ไปฮะ ถ้าหาอิวาตะเจอก็ก็เกมพลิกครับผมถ้าหาไม่เจอเกมก็พลิกเหมือนกันนะหมายถึงผมแพ้ ผมไม่รู้อิวาตะอยู่ตรงไหนไง มันอาจจะขึ้นมาแล้วแต่ผมมองไม่เห็น อู้รอดตายปาฏิหาริย์ โอ้โหอยู่ข้างๆฮามามัตสึโอเค <laughs> ดีนะมีคนมีคนกดตรงญี่ปุ่นแล้วกดเหนือโตเกียวนิดนึง แล้วก็อันนี้เป็น ชิงกันครับผม ศูนย์ห้าสี่หนึ่ง เบอร์โทรอย่างกับตุรกีฮะ แต่ศูนย์ห้าไม่ใช่ area code เนาะศูนย์ห้าเป็นเบอร์มือถือฮะ ถ้าศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่จะเป็น area code ครับผม อันนี้เวสมีน้ำน้ำเนาะ เวสมีน้ำจำไว้ก่อน จำไว้ก่อน ผมผมอาจจะจิ้ม จิ้มไปก่อนสักตรงหนึ่งตรงที่เวสมีน้ำ อิสแมร์ก่อนแล้วกัน มันอ่านว่าอิสแมร์หรืออิสเมียอิสเมอร์ ไม่รู้ฮะ แคเดซี ทิศเหนือก็มีน้ำนะ <laughs> อ่า ยากละ ผมจิ้มแถบนี้แล้วกัน เป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้ด้วย ทำไงดีแพ้แน่เลย เคเซอริมั่วไปตรงกลางแล้วก็เป็นอู้เมืองทางตอนด้านล่างนะ เนี่ยเขากดใกล้มากฮะ ทิศตะวันตกมีน้ำทิศเหนือมีน้ำก็เป็น สักแง่งหนึ่ง หรือเขาจิ้มตรงไหนบ้างนะ <laughs> อาจจะจิ้มแบบเผื่อ ซ้ายนี่ซ้ายนี่ซ้ายนี่เลยแล้วก็ตรงนี้ใกล้สุดก็โอเคฮะ อันนี้ก็จะเป็นโหมดแบบโหมดธรรมดาเนาะเล่นอีกสักหนึ่งทีแล้วกันโอเคมาแล้วฮะคน ครบแล้วครับผม ก็ตอนนี้เราก็รู้วิธีเล่นแล้วนะว่ามันต้องเล่นยังไงก็จิ้มจิ้มให้ใกล้สุดฮะไม่ไม่เป็นที่โหลของแต่ละรอบเพื่อไม่ตกรอบครับผมเมื่อกี้ก็ ที่สองก็โอเคฮะ อ่ะเรามาดูตรงนี้กัน ขับรถเลนซ้ายทะเบียนด้านหลังสีเหลืองเนาะอ่ะมันเขียนว่ายอร์ก แป๊บนึงนะยอร์กมันคือนี่ ผมไม่รู้เข้าใจถูกไหมนะแต่คือคือถ้าถูกฮะ ไอ้ใบตรงนี้มันไม่ควรจะหลอกเราเนาะเนี่ยยอร์กหก หกไมล์มั้งหกไมล์ไปยอร์ก อืมผมว่าเข้าใจถูกแหละอืมมันคงไม่เขียนว่ายอร์กแบบมั่วๆซั่วๆเนาะใช่ไหมถนนถนนชื่อยอร์กแต่ไม่ใช่เมืองอะไรอย่างนี้ ก็ มีคนกดห่างจากเราสิบเอ็ดกิโลเมตร มันน่าจะตึงอยู่วันนี้ ผมจิ้มไปตรงกลางฮะเจอป้ายยอร์กจิ้มยอร์ก เนี่ยคนนั้น ใช้อีกเกสหนึ่งแหละ แซงไป หกจุดสี่ กิโลเมตรดูดิไปเกิดตรงไหนเนี่ย อู้เป็นยอร์กจริงด้วยทางไปยอร์กนะหกกิโลไปทางตอนใต้ ก็โอเคฮะ ถ้าจิ้มเร็วๆก็กดตรงกลาง <laughs> แต่จิ้มแบบ คิดนิดนึงก็อาจจะกดแบบ เผื่อหก หกกิโลไม่ใช่หกกิโลดิหกไมล์ครับผมหกไมล์ ภูเขาตอนใต้เมืองตอนเหนือขอบคุณมากฮะ แล้วก็รถพิเศษด้วยฮะ ก็ก็ตรงนี้เนาะ Divided Road มันมันคือตรงกลางเมืองเลยไหมถนนวิ่งซ้ายขวาตรงตรงนี้ก็ถูกต้องนะมันคือตรงนี้ ทิศใต้มีอะไร ชื่ออ๋อทิศใต้มีรถไฟนี่ตรงนี้ก็ทิศใต้มีรถไฟก็ โอเคฮะ ถนนเส้นนี้แหละ ผมอาจจะจิ้มแบบจิ้มไปเยอะๆเลย อ่ะลองลองจิ้มไปเยอะๆเลยก็ได้ฮะ อ่ะเผื่อมาตรงนี้ด้วย ใกล้ขึ้นไหมไม่ไกลขึ้นอ่ะงั้นผมจิ้มไปทางซ้ายแล้วกัน ชึบสถานีอุลังบาทา อันนี้ ตามเกส หมดเรียบร้อยแล้วฮะ ถ้าใกล้มันก็จะคืนเกสมาให้สามอันเนาะถ้าไกลก็คืนมาให้นิดๆหน่อยๆฮะ อ่าเราต้องหวังให้มันใกล้ครับผม ก็ เท่าไหร่ โอเคมันคือสถานีรถไฟอุลังบาทาถูกแล้วฮะ อืม ไปไป รอบ ที่สาม เดินดูสิ มันจะศรีลังกาเนี่ยเสาไฟมันคล้ายๆไทยนะแต่ว่าลักษณะบ้านมันไม่ค่อยใช่ฮะเนี่ยตุกๆก็ด้วยครับผม ที่คล้ายศรีลังกามากกว่าไทยฮะ แต่คือเสาไฟมันคล้ายไทยจริงๆเนาะยกเว้นว่า <laughs> ยกเว้นในเสาเนี่ยหัวมันจะใหญ่ๆครับผม อันนี้เสาไฟแบบเฉพาะของศรีลังกา ชื่อเดินไปต่อฮะเพื่อเจอแบบป้ายที่อยู่อะไรอย่างนี้ ดูสิเขียนที่ไหนเนี่ย ภาษาศรีลังกาเนาะ ท็อปโป ไม่รู้ ว่าจะเข้าใจถูกไหมผมลองซูมไปข้างบนดู เอาเวลามันนับถอยหลังแหละ เป็นภาษาไอเนี่ย ภาษาเนี่ย ภาษาไหนนะเนี่ยภาษาภาษาเนี่ย จะคิดถึงโซนแบบใกล้ๆทมิฬถูกไหม อืม เขากดในทมิฬซึ่ง ภาษามันก็คล้ายกันนะศรีลังกาเหนือกับภาษาในโซนทมิฬมันมี มันมีคล้ายๆกันเนาะใช่ไหมถ้าศรีลังกาตอนใต้มันไม่ค่อยมีภาษาแบบภาษาคล้ายๆทมิฬ ยกเว้นว่าจะเป็นแบบสนามบินอะไรอย่างนี้ฮะสนามบินต้องมีแบบทุกภาษาเนาะ เพื่อรองรับทุกคนเนี่ย อ่า เอกวาดอร์ครับผมมันมีบอลลาดเนี่ยบอลลาดสีนี้ ซึ่งถ้าเจอภูเขาก็อาจจะกดตอนกลางผมอาจจะ กลางล่างอันนึงกับกลางบนอันนึง อืม มีคนกดใกล้กว่าแปดสิบสี่กิโลเมตร ซึ่งเขาก็น่าจะกดในเอกวาดอร์ครับผม อ่ะเรามา รอกันดีกว่าว่าเราอยู่ที่เท่าไหร่ ผมอยากกดสักอีกสักหนึ่งทีอ่ะ อ่ะ อ๋อนี่ไงผมจิ้มตรงกลาง <laughs> โอ้โหจิ้มตรงกลางไงวะใกล้สุด ชีวิต ซูมไปดูดิ โอ้มันอยู่ตรงกลางแบบเยื้องล่างนิดนึงโอเคฮะ ก็จิ้มแนวเทือกเขาเนาะแอนดีสตรงนี้ อ่าเรามาดูตรงนี้ต่อครับผม อ่าอินโดอีกแล้วฮะเสาไฟอินโด มีสามเหลี่ยมอยู่ตรงกลางของเสาไฟที่โพท็อป อาจจะคิดถึงแบบ เกาะ ชวาหรือไม่ก็แบบเรียวอะไรอย่างนี้ คาราวังบาลัด แจมบีติมอร์ ไม่รู้เข้าใจถูกนะมันเขียนแจมเบ้แจมเบกับแจมบี the same หรือว่าไม่ the same ฮะ เสาไฟก็เป็นไปได้นะที่จะเป็น แบบ แจมบีเขาเขียนคาราวังเนี่ย ขอซูมมาแล้วกันเผื่อว่าจะเจอ คาราวังขึ้นไหม พอกดอู้พันสองพันกิโลเลยเหรอคาลังไม่ใช่ละ ไอ้เนี่ยมีคนกดใกล้ละ มีคนกดใกล้กว่าเราแต่ว่าไม่เป็นไรยังที่สองอยู่ โอ้มันไม่ใช่ แจมเบมันไม่ใช่แจมบี มันอยู่ในเกาะชวาเนาะ โอเคฮะ ดีนะกดแค่ทีเดียวได้เกสขึ้นมาสองสองแค่สองฮะ ถ้าใช้เกสไปหมดนี่อาจจะเรียบร้อยเลย ชืบ อ่ารอบนี้ไม่เจออะไรฮะ เจอแค่ทุ่งหญ้าถ่ายปีไรสองพันยี่สิบสอง ตัดเยอรมันทิ้งไปก่อนเยอรมันถ่ายปีสองพันยี่สิบสาม กลับมาดูทางเดิมดิ กด R กลับมาที่เดิม เดินไป ชืบ ว่าจะจิ้มออสเตรียเนาะ หรือโครเอเชีย ว่ามันน่าจะเป็นออสเตรียมากกว่าโครเอเชียนะใช่ไหม <laughs> ดูจากเสาหรือสโลวีเนียอะไรอย่างนี้ อ่ะผมจิ้มออสเตรียละ เนี่ยเนี่ย จากบ้านก็ดูเป็นแบบออสเตรียมากกว่า ถูกไหม อันนี้โอเค มีคนจิ้มโปแลนด์เยอรมัน ก็โอเคฮะ เรายังไม่ตกรอบ <laughs> ยังไม่ตกรอบคือโอเคแล้ว อันนี้กล้องเจนสาม เดินออกจากซอยก่อน ชวบ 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 ชึบ อ่ะ ออกจากซอย ผมลอง เมื่อกี้เหมือนมีป้ายข้ามทางม้าลาย เอาหายไปแล้ว ป้ายหาย มันเป็นบัลแกเรียได้ไหม หรือไม่ใช่เนี่ย เหมือนจะไม่ เอ่อ โรเมเนียฮะ จากภาษา อืม ผมกดบุคาเรสต์แล้วกัน แต่คือถ้า ถ้า ถ้าเล่นดีๆอาจจะกด เผื่อๆหลายๆเมืองเนาะ อาจจะไม่ได้กดแบบเมืองหลวงเมืองเดียว สิบห้าวิสุดท้ายดูซิเรายังอยู่ที่หนึ่งอยู่ไหม ถ้าอยู่ที่หนึ่งก็ ประหยัดเกสไปก่อนนะ ถ้าอยู่ที่ท้ายๆอาจจะจิ้มไปเยอะๆหน่อย ถ้าจิ้ม จิ้มน้อยมีโอกาสแพ้เยอะฮะ ดูดิ โอเค บูคาเรสต์ ถูกละ ถูกละ มีโรมาเนียนะสามคนเนี่ย อ่า รอบ ต่อมา นี่อินโดหรือว่าฟิ ทะเบียน เอ้ย ทางนั้นไปไม่ได้ โอเค ไปทางนั้นก็ได้ ชึบ อ่า รั้วเป็นรั้วสีแดงขาวก็อินโดเนาะ ตามธงชาติ ชึบ ตรงนี้มีเขียนอะไรไหม ไม่ มันไม่ได้เขียนชื่อเกาะหรือชื่ออะไรเลย ลูวู ลูวูอุตระ เพราะมัน มันคือคาบูปเตนที่ผมจำไม่ได้อะ <laughs> เนี่ยมัน มันอินโดนีเซียเนี่ยแหละ ผมลองจิ้มไปก่อน รอบนี้ผมไม่มั่นใจเลยว่ามันไปตรงไหนของอินโดเนาะ เสาไฟสุมาตรด้วย บ้านก็คล้ายโซนนี้ อ่ะลองมาฮะ โอเค โอเค บางทีทรงบ้านก็ช่วยเราได้ ไอ้ทรงนั้นที่ผมเคยพลาดไป มีใครจำได้ไหม ที่ ที่ผมเจอบ้านหลังนั้นแล้วไปกดสุมาตราแม่งโอ้โหโคตรเล่นพลาดเลย <coughs> แบบนะชวบ บาเฮียไหม insulator ขาว ลองลองฮะ คือถ้าฝั่ง ถ้าอีกคนหนึ่งกดใกล้กว่าผมก็อาจจะกดแบบซ้ำไปอีกทีหนึ่ง หรือไม่ก็เดินหาเบอร์โทรศัพท์เนาะ แต่คือรอบรอบนี้เป็นบราซิลฮะจากเสาไฟและเดอร์โพ ซึ่ง เดินหาเบอร์โทรศัพท์ก่อนก็ดีครับผม มันประเทศใหญ่อะ อาราโกอาส รถตู้มันเขียนอาราโกอาส อืมขอบคุณนะขอบคุณที่เดินมาเจอรถตู้ครับผมที่สองรอบหนึ่งที่หนึ่งรอบหนึ่งก็ไม่แย่ครับผมดู game summary กันชึบนี่ก็จะรวมฮะว่าใครกดใกล้ที่สุดใครเป็นคนตกรอบเนาะกดใกล้สุดกี่รอบเนี่ยหกรอบ ก็โอเคครับผมนั่นแหละฮะก็คือโหมดที่ไม่ใช่โหมดกด rank เนาะจริงๆมีอีกสองโหมดคือ Battle Royale Distance เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันแล้วก็ Team Duel สอง วี สองครับผมแบบไม่กด rank อ่ะเป็นโหมดที่เล่นเพื่อความบันเทิงเล่นกับเพื่อนก็ได้เนาะไอโหมด สอง วี สอง ฮะชวนเพื่อนมากดด้วยหรือไม่ก็แบบดักตบเพื่อนใน Battle Royale อะไรอย่างงี้ครับผมก็ทำได้เหมือนกันนะสำหรับคลิปนี้ลงคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับผม